สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่เก้าวันศุกร์ที่เก้าเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการ แทรกรูปภาพลงใน PDF มีวิธีการง่ายๆดังนี้อ่าเราก็เปิดรูปภาพขึ้นมาก่อนเลยภาพที่เราจะจะเอาไปแทรก แล้วเราก็มาตรงนี้รูปแว่นขยายครับ คลิกปุ๊บมา search หาตัวตัวนี้ครับ Snipping Tool คลิกขึ้นมาเลยครับ แล้วก็เป็นรูปกรรไกรนี่แหละครับ New ครับ กดที่ New เลยครับปึ๊บอ่าเราก็ลากเลยครับนะครับลากรูปที่เราจะตัด เล็งดูดีๆนะครับเล็งดูดีๆครับปั๊บอย่างนี้เลย อ่าครอบเสร็จรูปที่เราจะเอาไปใช้งานครอบเสร็จแล้วก็ปุ๊บได้เลยครับรูปนี่คือรูปที่เราจะเอาไปใช้งาน เราก็เปิด PDF ของเราไว้อยู่แล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาไป แทรก เป็นรูปมืออยู่แล้วเราก็คลิกขวาเลยครับคลิกขวาปุ๊บ เห็นไหมครับมันจะมี paste เราก็ paste ลงได้เลย ปุ๊บครับ เห็นไหมครับง่ายครับ เราจะปรับขนาดก็ได้ปรับขนาดเราก็มาปรับเลยปรับคลิกมุมขวาด้านขวาด้านซ้ายก็ได้หมดนะครับมันก็ลากลงเลย จะได้ตามที่เราต้องการขนาดเล็กขนาดใหญ่ตามที่เราต้องการ พอเราเอามาเสร็จเราอยากจะได้อีกรูปเราก็ง่ายเลยทีนี้ ก็คือ คลิกขวา copy แล้วก็ paste เหมือนเดิมอีกครับ พอเราตัดรูปมาได้แล้วก็จะง่ายแล้วทีนี้ ก็จะทำอะไรง่ายแล้ว อ่ะผมจะทำตัวอย่างให้ดูอีกรูปภาพ อีกรูปภาพนึงเนาะ เดี๋ยวผมหารูปก่อนรูปไหนดี ที่ที่ผมรูปเอารูปถังแดงเนาะผมจะเอารูปถังเขียวแล้วทีนี้ อ่ารูปถังเขียวผมจะรูปถังเขียว
มันมันมันมีกี่ประตู
ฮะประตูพี่ก็ไม่ได้ครับประตู
ผมติดได้ที่สี่อ่ะ
เหรอ
ไม่รู้ผมบอก
เอออันนิ้วใหม่ครับนิ้วใหม่ปั๊บอ่ะเราไปคลิกใหม่ครับ สิบสี่ประตูใช่ไหมเรานับได้ แล้วก็รูดมาเลยครับนะเล็งดีๆตาเล็งดีๆครับเนี่ยเล็งแล้วก็ลา ครอบรูปภาพที่เราต้องการมาแทรก อ่าเสร็จเสร็จแล้วก็ drag มาครับ drag หรือกด กดนิ้วชี้กดค้างนะครับก็เรียก drag ก็ปล่อยมือเลยครับปั๊บเห็นไหมครับ รูปภาพก็จะมาอยู่ในในงานเรานิวงานเรานะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาเปิด PDF เราเหมือนเดิม เปิด PDF แล้วก็คลิกขวาเหมือนเดิมครับคลิกขวาเหมือนเดิมมาที่เพจเหมือนเดิมครับปั๊บมาแล้ว เห็นไหมครับ แล้วก็ตามปรับขนาดตามที่เราต้องการแล้วก็ไปวางไว้ตรงไหนตามที่เราเราต้องการได้เลย สมมติเราอยากเพิ่มอีกเพิ่มอีกแล้วก็ copy อีกเหมือนเดิมเนี่ยง่ายๆ เพจลงเลย ครับ เซฟไว้ครับเนี่ยเราต้องการเราเซฟไว้แล้ว ก็กดเซฟเหมือนเดิมเหมือนปกติครับปั๊บ ทีนี้ผมจะปิดนะครับเราผมจะมาเปิดดูใหม่ว่ามันมีไหมไฟล์ตัวนี้นะครับเนี่ย ถัง layout ถังเขียวถังแดงของตู้หัวใจ น้ำชั้นบนผมผมเซฟไว้ในไฟล์นี้ ดูสิครับว่ามันจะ ยังอยู่ไหมเราเซฟไว้แล้ว แต่ถ้ามันเซฟไม่ได้ปุ่มเซฟมันจะไม่ขึ้นแต่นี่มันเซฟได้โอเค บอกแล้วนะครับปั๊บ ออกเลย อันนี้ก็ออกได้เลยครับพอเราเสร็จงานแล้ว เซฟไหมไม่เซฟไม่ต้องเซฟ ตัวนี้เราไม่เซฟไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องเซฟก็ได้ เซฟไป นามสกุลจะเป็น พี เอ็น จี โอเค ออกเลยครับ เขียนแล้วผมออกแล้วผมจะเปิดดูดูดูใหม่ดูใหม่ปึ๊บ เมื่อกี้นี้ผมเซฟไว้ ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะมีรูปด้านบนเห็นไหมเดี๋ยวผม double click ไปดูให้มันภาพใหญ่ดู มันจะอยู่ไหม เปิดไฟล์ผมจะเปิดไฟล์ของ Adobe ผมจะเปิดไฟล์นามสกุล ไอเปิดอีกโปรแกรมนึง ดูที่มันจะได้ไหม โอเคมาตามเลย ผม เปิดอีกโปรแกรมนึง ครับ จะช้าหน่อยนึงเพราะเป็นเป็น ไฟล์ที่ใหญ่มาก ลองดูที่ว่าผมจะ Copy ได้อีกไหมอ่า ตัวนี้ Copy ไม่ได้อ่ะไม่เป็นไร ผมพอทำคนละโปรแกรมอ่ะผมปิดไปใหม่ ปิดใหม่ผมจะเปิดโปรแกรมเดิม double click ไปเลย ผมเปิดไฟล์ไหนเมื่อกี้นี้ไฟล์ตัวนี้ปึ๊บ โอเคยังอยู่ของโปรแกรมแรมมันมันก็ยังอยู่ คลิก Copy ไปใหม่ Copy ใหม่ Paste อีกที โอเค work โปรแกรมตัวนี้ work อยู่ครับ สามารถ Copy Paste ได้เลย แต่ผมไปเปิดโปรแกรมใหม่เมื่อกี้นี้มันมันไม่ได้ มันไม่ยอม อ่าผม paste เลยนะครับ เห็นไหมครับ เราอยากลากไปไหนเราก็ คลิกแล้วก็จับลากไปเลย วางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงไหน สมมติว่ามันตั้งอยู่ตรงนี้ผมวางไว้ตรงนี้ โอเค เห็นไหมครับ แล้วเราก็ save เหมือนเดิม โอเค ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวผมจะ save โปรแกรมนี้แล้วก็ส่งให้ดูเป็นตัวอย่าง โอเคนะครับ